การ
ทำไม
ใช้โทรศัพท์อะ
เธอมีปัญหาอะไรกับพ่อ
อ๋อไม่มีปัญหาอะไร
ฮะ
เอาตัวบ้าน
เยอะจังเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวแม่จะเอาโทรศัพท์ไปซ่อม
หน้าเหมือนยังไม่พอยังชอบเอานิสัยไปใช้อีกไม่ยอมอาบน้ำ เธอนี่ก๊อปปี้ทุกอย่าง ก๊อปปี้ แย่มากเลย
ถามก่อนใครอยากใช้หน้าด้วย
โอ้โห แล้วเธอเอาไปทำไม ใครอนุญาตเธอเอาหน้าฉันไป เธออยู่ในท้องแม่เธอก็ต้องเอาหน้าแม่ไปดิเธอทำไมต้องเอาหน้าฉันไปด้วย แล้วแถมยังเอาสันดานไม่อาบน้ำไปใช้อีก หืม กูเลยยั่วจริงๆเลย
ปิดเครื่องก่อน
แย่
โหเย่
ไม่มีอะไรเข้ากล้องเยอะ
เย่
เอาหน้าไปแล้วเอาไฟไปด้วย อืมแล้วนี่คือขี้เกียจอาบน้ำยังเอาไปอีก โอ้โห กูสุดยอดมากเลย
ยายายา
ไปกัดมันดิ กัดมันเลย
รอนึกก่อน
กัดมัน
เผื่อเข้า
กัดมัน
กู